อน,นิสงส์ของการเจริญกายคตาสติภิกุทั้งหลายเมื่อทำข้อหนึ่งอันเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำโสดาปฏิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำ อาราตพนให้แจ้งทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติภิกขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำโสดาปฏิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทําสกะาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไป เพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอาราตผลให้แจ้ง